สวัสดีครับ เพจจำหน่ายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ท่ายาง ผม pairoj siripun หรืออ๊อฟ ชายนา เช้านี้ก็คัดหน่อเตรียมส่งจังหวัด ชลบุรี ก็เมื่อเช้าก็กล้วยหอมแคะไปแล้วหนึ่งหน่อ แล้วก็จังหวัดอะไรนะ น่านเหรอ ลำปางปะ ลำพูน ลำพูน น้ำว้าส่ง จังหวัดลำพูน ก็หน่อก็ลูกค้าโทรมาเมื่อตอน8โมงเช้าก็คัดเลย เตรียมส่งภายในวันนี้เลย วันนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2564 ก็หน่อจะประมาณนี้หน่อนี้หน่อในไม่ได้แบบนี้เสีย เดี๋ยวผมเอาออกหน่อแบบนี้เอาออก หน่อก็จะประมาณนี้ ก็ลูกค้าสั่ง กล้วยหอมทองท่ายาง 40 หน่อ แล้วก็ กล้วยน้ำว้ากาบขาว 30 หน่อ ก็หน่อใหญ่แหละอวบ ก็คะกันไปตามน้ำหนักของหลัง ให้ได้พอดีก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ก็เน้นสะโพกให้แข็งแรง ก็จะแต่งหน่อประมาณนี้ ก็หน่อผมก็จะแต่งเลยให้พอดีกับหลัง แล้วก็หลังเทียบ หน่อสูงมากกว่าหน่อสูงเป็นเมตรนี่แหละ นี่ครับ ก็จะตัดให้พอดีกับหลัง อันนี้น้ำว้ากาบขาวท่ายาง ก็เป็นระบบการจัดส่งลูกค้าโอนค่าส่งมาให้ก่อน พอของถึงก็โอนค่าหน่อมาให้ ก็เพจผม ช่องผมก็ไม่มีระบบเก็บเงินปลายทาง เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายก็ ผมก็ใช้ระบบนี้เลย โอนค่าส่งก่อนแล้วก็ค่าหน่อพอของถึงโอนค่าหน่อภายในวันนั้นเลยโอเคครับ ก็วันไหนว่างๆผมก็จะอัปเดต เรื่อยๆลงทั้ง YouTube ทั้งเพจทั้งกลุ่ม ก็ช่อง YouTube ก็ pairoj siripun ภาษาอังกฤษ PRIROJ แล้วก็เว้นวรรค SIRIPAN pairoj siripun โอเคครับ สวัสดีครับ